พวกโลภไปเฮีย
โอ้โลภมากตรงนี้
เงียบเลยสัตว์
เอ้ยอย่างเงียบดิทำไมเงียบกันไหนพวกโลภมากอ่ะ
แน่นอน
แน่นอน
โลภมากเขาเงียบอยู่แล้ว
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้คนตุ๊ก
ไอ้ ไอ้ฟอร์ดแม่งเอ้ย
ใจตรงกัน
ไอ้ฟอร์ด
มากอ่ะพี่
โอ้โหทำไมโลภมากอ่ะ
บอกเลยใจตรงกันไม่ใช่เรื่องที่ดี
โลภมากเกินเราอ่ะ
เออโลภมากชี้ผายเลยมึงอะ
ก็ผมไว้เฮีย
ในทองทองนะวะในทองทองนะวะ
ไปเอาดิคนอยากได้สีทองไปดิอยากชนะไปดิ
พวกโลภไอ้พวกโลภมากอ่ะ ไอ้ฟอร์ดเอาอีกแล้วมือกูอีกแล้วมือกูอีกแล้ว
ผมเพื่อคุณตุ๊กเหมือนกันไอ้เฮีย
โลภมากเม้ง
โลภมากไอ้ฟอร์ดโอ้โห อย่าโลภดีขอร้องละ
หยุดนะคุณตุ๊ก
ขอร้องละฟอร์ด
ถ้านี้มึงถ้านี้เหมือนกันไม่ใช่แล้ว
ขอร้องละฟอร์ดอย่าโลภดี
เหมือนกันไม่ใช่แล้ว
โลภเกิน
ไม่ไหว
โลภเกิน
ไอ้พวกโลภมาก
กูขอร้องละมึงมึงไปจากกูดิ
คุณตุ๊กก็หยุดดิ
โลภมากชิบหายเลยอะไรวะ
หมดเร็วมึงโลภมาก
ไปจากชีวิตกูดิ
คุณ
ฟอร์ดมึงหยุดดิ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 มึงหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงหยุดโลภ
ไอ้เฮียมันไล่กันอยู่สองคนนะ
เธอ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 คือเธอแบบไปหากุญแจอันเยอะๆใช่ปะคือเขาอะเลือกอันอันเดียวเลยเว้ยกูไปชิงเหมือนกันสามตาลวดเลย
แน่นอน
โลภมากเขาเงียบอยู่แล้วเฮ้ย
ไอ้คนตุ๊ก ไปดิ
ไอ้พวกโลภมากอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
โลภเกิน
ไม่ไหว